โค้ชแบนทศตวรรณศรีปานกุนซือกราฟสระบุรี เอฟ ซี เผยความมั่นใจของลูกทีมยังเต็มเปี่ยมเชื่อหากไม่ผิดฟอร์มน่าจะเก็บสามคะแนนในบ้านได้อย่างแน่นอนในเกมวันเสาร์นี้เนื่องจากฟอร์มทีมเยือนจันทบุรีไม่ได้ดีไปกว่าทีมตนเองและกำชับนักเตะห้ามประมาทอย่างเด็ดขาด โกจีนชัยวัฒน์สุนทรนนท์กุนซือ เจ ดับเบิลยู รังสิต เอฟ ซี เผยเกมเยือนสวาทแคทวันเสาร์นี้ผู้เล่นสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับเป็นรองในเรื่องศักยภาพผู้เล่นแต่มั่นใจหากนักเตะเล่นได้ตามแผนและแท็กติกที่วางไว้มีโอกาสบุกแชร์แต้มชัวร์ อาจารย์วิลาศทิพรสประธานฝ่ายเทคนิคหนองบัวลำพู เอฟ ซี วันสภาพอากาศส่งผลกระทบต่อความฟิตนักเตะพร้อมตั้งเป้าแบ่งแต้มเกมบุกเยือนมหาสารคามยูไนเต็ดอาทิตย์นี้
แมนยูลิเวอร์พูลคุณชอบใช่ไหม เห็นใครต่อใครชอบเชียร์กันจัง ผมแมนยูยิงเข้าแม้เชียร์เสียงดัง ส่วนฉันน่ะฝังใจกับบอลไทย ปิยพงษ์นาทีเฉลิมวุฒิวรวรรณ เกียรติศักดิ์ตะวันดุสิตจำได้ไหม ส่วนหนึ่งตำนานของนักบอลไทย ฉันยังจำได้สนามแตกทุกที